ยังเกมเอาใจคอเกมสำหรับคนงบน้อย สุ่มยังไงก็ได้ สุ่มยังไงก็โดน มีของรางวัลทุกช่องไม่มีเกลือ ลืมกลิ่นเค็มไปได้เลย นอกจากนี้ร้านยังเกมยังยกเคาน์เตอร์เติมเกมมาให้ถึงที่ มีตั้งแต่เกม Free Fire อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมส่วนลดสุดพิเศษได้ทุกเวลาที่คุณต้องการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยังเกม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
ฮัลโหลจะโจ๊กกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านมาอยู่กับคอยบาเวจากช่องสายแจกหาแสนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะท่านผู้ชมเย่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับ Free Fire เหล่านี้บอกได้เลยครับว่ากิจกรรมใหม่เข้ามาเกือบทุกวันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับอยู่ในตู้ Lucky Royale นะครับท่านผู้ชมนะ กิจกรรมของพี่กระต่ายของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ กิจกรรมนี้นะครับอยู่ในตู้อีโวนะครับมาสามวันเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ตั๋วได้นะครับท่านผู้ชมนะใช้เพชรอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ กิจกรรมนี้มาสามวันนะครับ ชุดของพี่กระต่ายนะครับท่านผู้ชมนะอืมตอนนี้ผมก็มีเพชรแค่หกร้อยเพชรนะครับ ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะนะครับ ในชุดนี้ก็มีอยู่สามชุดทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ดูชุดแรกกันดีกว่าของผู้หญิงนะครับ นี่ ก็มีสี่ชิ้นส่วนนะครับ ดูทั้งชุดเลยก็แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าอันนี้เป็นชุดเก่าแล้ว แต่ว่านานมากนะครับ ปีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ ที่ว่าชุดนี้ยังไม่เคยเข้ามาปีกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตั้งแต่ผมทำทำคลิปมาเนี่ย ผมเพิ่งจะเจอนะครับท่านผู้ชมนะ ดูทางด้านของผู้ชายนะครับ นี่นะครับป่านนท์เขาชอบใส่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เท่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ สุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ เออผมลืมบอกไปนะครับสำหรับชุดนี้นะครับใช้หินสามก้อนนะครับ พิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับชุดผู้ชายก็เหมือนกันนะ ส่วนชุดที่สองนะครับหินห้าก้อน พิมพ์เขียวสองอันนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ชุดผู้ชายก็เหมือนกัน นี่ เหมือนพี่กระต่ายหัวแตกฮะ แล้วก็ชุดที่สามนะครับไซส์หินเจ็ดก้อนนะครับ แล้วก็พิมพ์เขียวสามใบนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ สวยงามมากเลย แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบชุดไหนก็นั่นแหละ จัดไปเลยครับนะ อืม พี่กระต่ายหัวแตก <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจัดสุ่มเลยนะครับผู้ชมนะ สิบ เอ้ย ห้าครั้งนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับ หนึ่งครั้ง หกสิบเพชรนะครับผู้ชมนะ จัดไปเลยครับ ห้าครั้งครับ ผมจะได้อะไรครับท่านผู้ชมนะ มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้อะไรเลย อืม โอเค ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะ จัดต่อครับ สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับนะ มาครับ ขอพิมพ์เขียวหนึ่งใบนะครับ เอาหินมา พิมพ์เขียวครับ ขอหน่อยครับ จี เอ็ม ขอพิมพ์เขียวหน่อยครับ โอ้โห ได้หินมาหนึ่งก้อนนะครับผู้ชมนะ <laughs> อืม พิมพ์เขียวไม่ได้ จบแล้ว พิมพ์เขียวไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 เอ้ย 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 โอ้โห ข้าม โอ้โห เกินไปปะเนี่ย เกินไปปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะจัดต่อสักนิดหนึ่งนะครับผู้ชมนะ นะครับ โปรดรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับนะ เฮ้ย ผมเซียนนะครับ <laughs> ผมกะว่าจะเอานะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าจะอยากได้แหละนะครับนะ ดูท่าทางแล้ว ตัวเองนี่น่าจะอยากได้แหละครับ ไปจัดกันใหม่นะครับ สำหรับชุดพี่กระต่ายของเรานะครับนะ จัดไปครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะ มาครับ จะได้ไหมล่ะทีนี้ จะได้ไหมเอ่ย เอ้า นี่ นี่ อื้อหือ ข้ามอีกแล้ว โอ้โห จี เอ็ม ครับ ขอหน่อยไม่ได้หรือ ไม่ให้ นี่ ได้เห็นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เกินไปเนาะ บางทีก็เนาะ ขอแค่พิมพ์เขียวอันเดียวก็พอแล้วมั้ง โอ้โห หินอีกแล้ว หินเกินหินน่ะ โอ้โห จัดเต็มไปเลยครับ นี่ ไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชมนะ เกินบางทีอะเนาะ <laughs> พันกว่าเพชร นั่นไง สุดท้ายแล้วครับ ไม่ได้ก็ไม่เอา มาครับ ขอแล้วกัน อันเดียวเอง <laughs> โอ้โห เหมือนวนเวียนในแถวนี้แต่ไม่ออก พอเถอะ เลิกคุย สองพันเพชรไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชมนะ อืม เกินไปเป้า จี เอ็ม กลั่นแกล้งผมนะเนี่ย เดี๋ยวผมเลิกเล่น ฟรีไฟเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> เครียด เครียด จี เอ็ม ไม่เห็นใจ เครียด เครียดเลย โกรธ อืม งดเงียบจากติดถ้ำ อ้าว สุดยอดไปเลย โอ้โห ได้ถาวร เอ้ย ใบเดียว ที่อย่างนี้ละให้ จี เอ็ม อันที่อยากได้นะไม่ให้เนาะ จี เอ็ม เนาะ ผมจะพูดยังไงกับ จี เอ็ม เนี่ย อืม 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 ใจร้ายอ่ะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากได้นะครับ ก็ต้องวัดดวงกันหน่อย นะ ผมว่านะ ทำไมถึงว่าต้องวัดดวงกันหน่อย เพราะว่ามันออกยากมาก สำหรับผมนะ ปกติสุ่มตู้อีโวเนี่ย พันเพชรก็ได้แล้วนะครับ สำหรับพิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับ แต่ว่านี่คือ ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอา <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
มากๆนี่นะครับท่านผู้ชม บัตรสร้างห้องหกใบนะครับ แล้วก็เพชรอีก พันห้าร้อย เพชรนะครับ กดรับไปเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ มีอีกนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ห้าใบกับเพชรอีก พันห้าร้อย เพชรนะครับ จัดไปครับ นี่ โอ้โห สุดจัดนะ